ในเมืองที่มีแต่ความเร่งรีบ การจราจรหนาแน่น
เวลาเร่งด่วนนะ หารถยากมากเลย
บางวันรถสาธารณะก็ไม่พอหรือแน่นมากๆ
ต้องคอยมองรถอยู่ตลอดเลยค่ะ
ผู้คนมองหาโอกาสใหม่ๆ เพื่อชีวิตที่สบายขึ้น
ถ้ามีรถทางเลือกก็คิดว่าดีนะคะ
มันจะดีมากๆเลยค่ะ
พบกับบริการใหม่ที่เชื่อมต่อไลฟ์สไตล์ขับเคลื่อนความสุขของทุกคนกับ AliveMove ให้การเดินทางเป็นเรื่องง่าย มั่นใจทุกการรับส่ง
สวัสดีค่ะ เชิญขึ้นรถได้เลยค่ะ
อำนวยความสะดวกตลอด เจ็ด วัน เจ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่ม เช็คตำแหน่งรถด้วยแอป AliveMove
ขึ้นรถมาแล้วนะ อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวกำลังไปแล้ว โอเคเจอกัน
เพิ่มความสุขเมื่อถึงที่หมายด้วยการจองที่จอดรถล่วงหน้า แค่กดปุ๊บก็เรียบร้อย เชื่อมกับ Alive X สะสมหรือใช้คะแนนแลกสิทธิประโยชน์ได้ง่ายๆ จะชม ชิม ช็อป ส่วนลดเพียบ กดผ่านแอปได้เลย ให้คุณได้ประสบการณ์แปลกใหม่เพิ่มความเร้าใจให้ชีวิต ได้สัมผัสกับเทคโนโลยีล่าสุด พบกับบริการด้านสุขภาพแบบครบครัน พร้อมสิทธิพิเศษ ยิ้มได้ทุกที่ แลกความสุขได้ทุกที่ เชื่อมต่อความสุขของทุกไลฟ์สไตล์อย่างไร้รอยต่อกับ AliveMove
ได้นั่งทั้งรถแอร์ขึ้นฟรี รถก็มีตลอดสาย ไปไหนมาไหนง่ายขึ้นเยอะเลยครับ สะดวกสุดๆเลยครับ
เช็ครถในแอปว่ารถจะมาหรือยัง แถมในแอปยังมีส่วนลดร้านอาหารในห้างด้วย โหลดแล้วคุ้มครับ
บ้านอยู่บางนาค่ะ ไปไหนได้เยอะขึ้น รู้สึกขอบคุณที่ทำให้การเดินทางในย่านนี้ไปไหนมาไหนสะดวกสบายขึ้น ขอบคุณค่ะ